สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับนมเปรี้ยวนะครับตราโยเกนนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับแล้วก็ขายในราคา ยี่สิบ บาทนะครับเจ้าทั่วไปก็ขาย สิบ บาทหรือ สิบห้า บาทนี่แหละแต่เจ้านี้ก็ขาย ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับกับตรงเนี้ยมีภาษาเกาหลีอยู่ด้วยนะแต่ว่าที่ผลิตเพื่อนดูนะครับว่าผลิตที่ไทยดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบทำนองเดียวกับพวกคาเฟ่แลคโตแล้วก็กูริโกะนะครับเสียดายนะครับที่เพื่อนยังไม่เคยกินตัวนี้ที่เป็นต้นตำรับเพราะว่าถ้าเกิดใครเคยกินของต้นตำรับนะอย่างเช่นพวกกูริโกะนะครับหรือว่าคาเฟ่แลคโตเราจะรู้เลยนะครับว่าเฮ้ยคาเฟ่แลคโตกับกูริโกะของไทยนะครับที่ Make in Thailand น่ะกับกูริโกะกับคาเฟ่แลคโตที่ Make in Japan รสชาติไม่เหมือนกันนะจ๊ะรสชาติไม่เหมือนกันเสียดายนะครับตัวนี้ไม่เคยกินแบบไอ้เป็นของเกาหลีโดยตรงนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาตินี้จะอร่อยหรือเปล่านะครับแต่ก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะครับซึ่งทั้งสองตัวประกอบเนี่ยส่วนประกอบเท่ากันนะครับนั่นคือเป็นโยเกิร์ต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วน้ำตาลนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรุตโตส สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใยอาหารนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีเท่านี้ละจ้ะน้ำตาลห้านะครับแล้วก็ฟรุตโตสไซรัป สองจุดห้า ก็กลายเป็น เจ็ดจุดห้า นะเพราะฟรุตโตสมันก็คือน้ำตาลชนิดหนึ่งแหละแล้วก็มีสองรสชาติด้วยกันนะครับกับรส original นะครับแล้วก็รส peach นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงคือถ้าเกิดเคยกินนะครับของที่มัน make in เกาหลีโดยตรงเนี่ยเอ้ยเราก็แบบว่ามีการเปรียบเทียบรสชาติไงเสียดายนะเสียดายไม่เคยกินนะครับไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวลองมาดูก่อนเฮ้ยกินเหมือนยาคูอะ ตัวเนี้ยเออนี่จ้านี่นี่นี่ โอเคเฮ้ย ออกมาในเชิงบีทาเก้นนะ เหมือนยาคูผสมบีทาเก้นนะครับแต่ถ้าให้หลับตาดมเนี่ยกลิ่นไปในแนวของบีทาเก้นโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ เฮ้ย ตรงๆนะถ้าเกิดไอ้ตัว original นะครับไม่บอกพี่อั้นนะพี่อั้นนึกว่าเป็นบีทาเก้นนะครับที่เขาปรับปรุงรสชาตินะพูดตรงๆนะว่าตัวเนี้ยหลักๆเนี่ยเหมือนกับบีทาเก้นแบบอัปเกรดนะครับก็คือว่ามีในเรื่องของอะไรความหวานที่น้อยกว่าแต่ให้ความ smooth ที่มากกว่านะครับแต่ก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเขานะครับเพราะว่าบีทาเก้นมันสิบบาทไอ้นี่มันยี่สิบบาทอะ แต่รสชาติกับทำนองอะไปทางบีทาเก้นเลยอะกลิ่นก็ไปทำนองบีทาเก้นรสชาติก็ใกล้เคียงกับบีทาเก้น เฮ้ยแสดงว่าเจ้านี้เขาอาจจะรู้นะว่าคนไทยเนี่ยเพราะต้องเข้าใจนะว่าในตลาดของประเทศไทยเนี่ยเฮ้ยบีทาเก้นค่อนข้างที่จะแบบอะไรครับเป็นเจ้านำๆนะเขาก็อาจจะมาปรับปรุงนะครับเฮ้ยแต่ว่าโอเคนะโอเคนะแบบเป็นทำนองบีทาเก้นแต่ว่าให้ความ smooth กว่านะครับแล้วก็ความหวานที่น้อยกว่าไม่ไม่ ไม่บาดจัดอะแล้วก็มีความละมุนมากกว่าบีทาเก้นนะครับโอ้โหก็แน่นอนแหละต้องให้ความยุติธรรมด้วยเพราะตรงนี้ขายแพงกว่าบีทาเก้นสิบบาทโอเคครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับกับรสชาตินะครับที่เป็นของรส peach นะจ๊ะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ peach peach นะครับที่แปลว่าลูกพีชนะครับพีชไม่ใช่ที่แปลว่าสันตินะจ๊ะอ่าปึ๊บแกะดูเดี๋ยวชิมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ตานตรานเทลงมาเทลงมา อ่ะสีก็ประมาณนี้จ้ะคราวนี้ดมกลิ่น เฮ้ยกลิ่นทำได้ดีอ่ะคือ คือหลับตาดมนี่แบบ น้ำพีชเลยอ่ะน้ำพีชเลยอ่ะแบบไม่มีทางรู้เลยว่านี่เป็นนมเปรี้ยวผสมพีชอ่ะเฮ้ยกลิ่นทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเดี๋ยวคราวนี้ลองชิมรสชาติว่าจะเป็นกันบ้างเฮ้ย เนี่ยเฮ้ยหลับตาดมแบบน้ำพีชชัดๆเลยอ่ะไม่ได้กลิ่นนมเปรี้ยวเลยให้ทำได้ค่อนข้างดีโอเคคราวนี้ชิมรสชาติว่าจะเป็นกันบ้าง ตัว ตัวนี้คือเหมือนกับไอ้ตัวเมื่อกี้ครับแต่ว่าใส่กลิ่นพีชเข้ามา ซึ่ง ถามว่าใช้ได้ไหมล่ะก็ใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดให้เทียบนะครับความชอบนะพี่จะชอบแบบ original มากกว่าเพราะพีชตัวนี้ที่เขาใส่มาของพีชเนี่ยถามว่าได้ความละมุนไหมได้ความละมุนแต่ว่า เนี่ยกลิ่นก็อยู่ในปากของเนี้ยแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร ก็ยังชอบแบบ original มากกว่านะครับแต่ถามว่าเขาใช้พีชเกรดดีไหมก็ใช้พีชเกรดดีนะเพราะว่าเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันจะต่างจากยี่ห้ออื่นทั่วไปนะที่แบบพีชมีความแข็งอันนี้ก็มีพีชมีความละมุนนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าแบบอะไรที่เพื่อนชอบอะไรมากกว่าเพื่อนชอบ original มากกว่านะครับแต่ว่าในเรื่องความหวานก็ ครับคนที่ไม่ชอบกินหวานนะคุณก็ยังรู้สึกว่าหวานหวานไปเพราะต้องเข้าใจก่อนนะครับเพื่อนเป็นคนไม่ชอบกินหวานแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดเทียบกับทั่วไปนะมันจะหวานขนาดนี้ไอ้นี่หวานประมาณนี้นิดนึงนะครับแต่ว่าที่เป็นสูตรหวานน้อยประมาณขนาดนี้ดังนั้นในเรื่องความหวานก็แบบว่าต่ำกว่าเจ้าอื่นนิดนึงอ่ะแต่ว่าเฮ้ยทำได้ดีทำได้ดีแบบว่า มีความละมุนมากอ่ะทำให้แบบว่า คุ้มกับจ่ายยี่สิบบาทนะพูดตรงๆเลยตัวนี้มันเอ๊ะ ยี่ห้อเนี้ยพี่ก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงกล้าจ่ายนะครับกล้าขายยี่สิบบาทเพราะมีความละมุนกว่าเจ้าสิบบาทเจ้าสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ค่อนข้างทำได้ดีด้วยนะในเรื่องของพีชเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีแต่ว่าเพี้ยนไม่ค่อย รู้สึกว่าพีชกับนมเปรี้ยวมันเข้ากันมากกว่าแต่ว่าชอบในไอ้ที่เป็น original มากกว่านะครับเฮ้ยละมุนมากอะละมุนมากมิน่ากล้าขายยี่สิบบาทโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ